พาไปดูกลุ่มแม่บ้านตชด
อืม
เขาใช้เวลาว่างนะฮะทำข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง
ชอบทานมากเลยสะดวกด้วยค่ะ
เออนะฮะพูดก็หิวแล้วแต่ว่าข้าวเหนียวหมูเขาเนี่ยมีความกิ๊บเก๋นะฮะโดยมีการแต่งให้มันสวยงามนะแล้วก็วัสดุทั้งหมดเนี่ยใช้จากธรรมชาติที่อยู่บริเวณที่เขาอยู่กันเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยใบตองต่างๆก็ใช้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาข้าวเหนียวหมูเขาน่ารับประทานแค่ไหนฮะ
<laughs> อืม ค่ะ
อ่านี่เลยนี่นี่นี่พาไปที่บ้านพักนะฮะตชดตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งห้า จังหวัดระนองและนี่คือโฉมหน้านะฮะข้าวเหนียวหมูของเขานี
อู้มีหลายแบบให้เลื่อกด้วยไงคะ
ข้าวเหนียวหมูห่อใบตองนะครับมีละมีทั้งหมดเนี่ยสามชนิดมีหมูสามอย่างที่เขาขายกันก็ไปคุยกับคุณวัฒนาพรแก้วมณีเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่บ้านตชดนี่นะฮะเขาก็บอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยเริ่มจากอยากจะหารายได้เพิ่มนี่แหละนะที่ผ่านมาทำหลายอย่างเพาะเห็ดเพาะอะไรก็ทำมากระทั่งล่าสุดเนี่ยมาเป็นข้าวเหนียวห่อใบตองข้าวเหนียวหมูห่อใบตองหมูเนี่ยมีสามชนิดนะฮะมีหมูแผ่นอ่าหมูฝอยแล้วก็หมูสามชั้นทอดเกลือชนิดสุดท้ายนี้ผมฟังแล้วหิวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ชอบเหมือนกันเลยนะคะ
ชอบมากนะฮะสามชั้นทอดเกลือทุกอย่างทำเองหมดฮะวัสดุที่ใช้ห่อไม่ว่าจะเป็นใบตองนะสายรัดใบตองเก็บเอาจากภายในบริเวณบ้านพักนี่แหละอันนี้น่าจะเป็นหมูฝอย
<laughs> อืม
อืมกลิ่นหมูลอยมาเลย
มีความกรอบๆนิดๆนี่คะอ่า
เอ อนี่ฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้ใส่ไปสามชั้น
อันนี้ผสมไป อันนี้น่าจะเป็นสามชั้นทอดเกลือ
ค่ะ
เออแล้วก็เดี๋ยวมีหมูแผ่นเนี่ยอันนี้คือเอกลักษณ์เขานะฮะห่อใบตอง
แล้วไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอ่ะ
และอย่างที่บอกไปใบตองก็เก็บเอาจากบ้านพักที่อยู่ในค่ายนี่แหละนะฮะเพราะว่ากลุ่มแม่บ้านเขาปลูกกล้วยกันเยอะ
ค่ะ อืม
ปลูกทุกบ้านเลยนะฮะทำให้มีเยอะก็เลยเก็บมาเขาบอกว่าข้าวเหนียวหมูห่อใบตองของเขาเนี่ยเน้นที่รสชาติแล้วก็บรรจุที่สวยงามดู
ค่ะ นี่ค่ะ
ห่อแบบโบราณเลยเอาใบตองห่อแล้วก็มีสายรัดใบตองเนี่ยพันเข้าไปนี่นะฮะ
คล่องมาก
เออเขาบอกไม่ใช่จะห่อแบบไหนก็ได้นะมีเอกลักษณ์ในการห่อนะฮะเราก็ร่วมกันทดลองจนออกมาในรูปแบบอย่างที่เป็นอยู่อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละนะฮะทั้งลักษณะการห่อแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตกแต่งด้วยดอกไม้นี่ฮะโอ้โห
ค่ะอุ๊ยแปลก
เป็นไงเป็นไง นี
แหววหวานแหววอัน่นี้ชอบเลยนะคะ
เพิ่มกิมมิคขึ้นมานะจากที่เป็นห่อธรรมดาก็มีใส่ดอกมงดอกไม้เข้าไปให้มันสวยงามมากขึ้นแต่คุณอัญชันฮะทั้งหมดนี้เนี่ยห่อละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
<laughs> อืม
นี่สวยงามเลยเห็นไหมอันนี้ติดดอกไม้เรียบร้อยแล้ว
สวยมาก อันนี้ไม่กล้าทิ้งนะอิ่มแล้วไม่กล้าทิ้งเลยนะคะ
เออ <laughs> เอาเอาไม่ไม่ต้องกล้าทิ้งไม่กล้าแกะกินดีกว่าเออมันสวยเกินจนกว่าจะแกะกินนะฮะแต่เขาบอกว่ายี่สิบบาทก็จริงแต่ปริมาณเนี่ยใส่เกินราคาหมูเยอะข้าวเหนียวเยอะกินและอิ่มแน่นอนนะฮะวัสดุทั้งหมดเป็นธรรมชาติถูกใจลูกค้าโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเขามีการรณรงค์กันอยู่ว่าไม่ใช้วัสดุประเภทโฟมประเภทอะไรที่มัน
<laughs> ใช่สวยค่ะ อืม พลาสติกอะไรอย่างนี้นะคะ
เอ่อพลาสติกที่มันย่อยยากนี่นะฮะก็เขาก็เลยนี่แหละฮะแบบนี้ก็เลยถูกใจประชาชนเขาบอกตอนนี้เนี่ยเอาแค่ว่าเฉพาะหน่วยงานราชการเนี่ยสั่งวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยห่อนะ
อืม ค่ะ
ยังไม่รวมนะฮะลูกค้าทั่วไปที่มันสั่งเพิ่มจะเอาไปขายต่อหรือเอาไปรับประทานต่อก็แล้วแต่ทำให้วันหนึ่งเนี่ยออเดอร์เยอะมากและตอนนี้ก็สั่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า
อืม
มีการพูดกันแบบปากต่อปากด้วยรูปลักษณ์ที่นี่แหละแปลกตาเป็นข้าวเหนียวแต่ดันมีดอกไม้มาด้วยนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็และรวมถึงข้าวเหนียวเขาเนี่ยก็เป็นสูตรเฉพาะหมูเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของแม่บ้านนะฮะตอนนี้เขาบอกว่าอนาคตกำลังพัฒนารูปแบบ
ค่ะ
การห่อให้เกิดความหลากหลายแต่ยังคงเน้นการใช้วัสดุธรรมชาตินะครับอีกทั้งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะเพิ่มเมนูหมูเข้าไปอีกไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มไปอีกแต่กำลังคิดกันอยู่นะฮะอาจจะมีหมูให้เลือกหลายแบบมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีสามแบบเท่านั้น
อืม มันดูเป็นไทยนะคะน่าพกพา
เออ
น่าเอาไปทำงานตอนเช้าด้วย
เนาะ ใช่นะถือมาเก๋ๆเลยอ่ะ
ใช่ต้นทุนเรื่องของใบตองกับเชือกที่มัดนั้นก็ไม่ต้องละ
เออ ครับ อ่า
มีแค่หมูกับข้าวเหนียวเท่านั้นเองนะคะ
อืม ใช่ ใช่สวยงามด้วยช่วยรักโลกด้วยนะลดสิ่งแวดล้อมนะใช้ให้มันประหยัดมากขึ้นแล้วก็ใช้วัสดุที่มันย่อยง่ายมากขึ้น
ค่ะ อืมไอเดียดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
เข้าสู่ สอง ล้าน Subscribe ไปด้วยกันกับ Matichon TV เพียงแค่กดติดตาม คุณผู้ชมจะพบกับข้อมูลข่าวสารทุกทิศทั่วไทย อัปเดตทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe ที่นี่ค่ะ